เป็นเกมฟุตบอลที่สนุกที่สุดที่ผมได้ดูมาในปีนี้ การเมืองตอนนี้ได้ขยับเข้ามาในการประกาศผลรางวัลฟุตบอลที่คนสนใจมากที่สุด บอลทองคำอาจมี Corruption ช็อตเด็ด Premier League by ChampJudPai ง่วงนิด ๆ แต่สุขใจครับ เป็นครั้งแรกเลยนะที่ตื่นมาดูบอลเนี่ย แล้วก็เป็นบอลที่แบบสนุกที่สุด เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะฮะ ช็อตเด็ด Premier League ระหว่างคู่ Spur แล้วก็ CheLsea แต่อ่ะ ดูนี่นิดนึงก่อนแล้วกันครับ ตอนนี้เนี่ยมีนาฬิกาเรือนเดียวในโลกมานำเสนอนะครับ อันนี้คือนาฬิการุ่นพิเศษของอัสสัมชัญ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปี นี่ หนึ่งสามสอง มีความสำคัญ ถ้าเกิดคุณเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเอง คุณจะได้ชัยชนะ แต่ชัยชนะนั้นยังไม่พอ คุณต้องคิดว่าคุณคือเบอร์สอง เพื่อคุณจะได้ไม่หยุดพัฒนานะฮะ อันนี้ใครสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับที่ วีโก้นะครับ ส่วนเรือนนี้ไม่ขาย นะครับ เพราะว่าเป็นเรือนที่ใส่ในการถ่ายแฟชั่นพิเศษ แต่ มีเรือนอื่นนะครับที่ คุณวิวยินดีจะ paint นะฮะ แต่ไม่ใช่เรือนนี้ ใครสนใจก็ไปดูได้นะครับที่วีโก้ พี่น้อง เมื่อคืนเนี่ย ตื่นมาตีสามสี่สิบห้าหลายคนบอกทำไมตีสามสี่สิบห้าคือผมรู้สึกว่า อยากนอน นะครับ ตื่นตีสามสี่สิบห้ามาปุ๊บ คือเราได้ดูไฮไลท์บอลมันเตะตีสามไง ฉะนั้นเราได้ดูไฮไลท์ของครึ่งแรกแล้วก็เสียเวลาอีกแค่ สี่สิบห้านาทีดูครึ่งหลัง แล้วก็เป็นเกมที่สนุกที่สุด Spur ไก่โคเรียนตอนนี้เป็นจ่าฝูง รับการมาเยือนของสิงห์ CheLsea ซึ่งเป็นทีมกลางตารางล่างๆ ความน่าสนใจก็คือ CheLsea เนี่ยคุมทีมโดยมอริซิโอ ปอเชตติโนซึ่ง เคยเป็นฮีโร่เคยคุม Spur มาถึง ห้า ปี ฉะนั้นการกลับมาครั้งนี้มันมีความผูกพัน มันมีการต้องพิสูจน์ตัวเอง แล้วก็เป็นเกมฟุตบอลที่สนุกที่สุดที่ผมได้ดูมาในปีนี้ ทุกช็อตเด็ดคุณไม่ต้องทนเลย เก้าสิบ นาทีบวกกับพักครึ่ง สิบห้า นาที คุณดูแชมป์จัดไป แค่ ห้า นาทีเจ้าบ้านก็มีเฮครับ คูลูเซฟสกี้ ถ้าจบแบบนี้ Spur จะนำต่อแล้วก็เป็นทีมเดียวที่ สิบเอ็ด นัดแรกไม่แพ้ใครเลย เจ็ด นาทีต่อมากองหน้าเบอร์เจ็ดซน สองศูนย์ แต่ล้ำหน้า แปด นาทีถัดมาสิงห์เชลตีเสมอแต่ภาพช้าบอกแฮนด์บอลยัง no goal still ศูนย์หนึ่ง และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญโรเมโรโอ้โหโมโหใครมายันในเขตครับ แล้วตีเสมอ แต่กรรมการยึดประตูคืนครับเป็นครั้งที่สามแล้วนะ แล้วก็ไล่โรเมโรออกจากสนามและให้จุดโทษสิงห์เชล Spur เหลือสิบคนเกมเหลืออีกเกินหกสิบนาทีแล้วเสมอครับแต่คนเนี่ยไม่เสมอแล้วนะนาที พี พี ที วี go again แต่ไม่ให้ again ครึ่งแรกนี่หนึ่งใบแดงนะครับแล้วก็มีสี่ประตูที่กรรมการได้ภาพช้ามาช่วย cancel ครึ่งแรกทดเวลาถึงสิบสองนาทีจบ หนึ่งหนึ่ง ต้องบอกว่าจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนของ Spur ในปีนี้ก็คือเต็มที่ครับแต่การจัดหนักโดยไม่ใช้ความคิดมากพออูโดจีกองหลังวัยยี่สิบติดใบเหลืองไปแล้วเปิดครึ่งหลังแค่แปดนาทีสกัดแล้วรู้เลยครับรู้เลยว่าเหลืองที่สอง red โดนไล่ออกครับเหลือเกือบสี่สิบนาที Spur เหลือเก้าคนนะฮะน้อยกว่าสองคราวนี้แลกกันมันส์เลยครับและทุกการป้องกันของ Spur นี่ได้เสียงเฮยิ่งกว่ายิงได้ยังยันอยู่นะครับเหลืออีกยี่สิบสามนาทีจะจบเกมวิคาริโอโอ้โหใช้หน้าเซฟครับดูภาพช้าแล้วเจ็บแทนนะฮะก็ชื่นชมนะครับความเป็นนักสู้ Spur เนี่ยคนน้อยกว่าสองแต่ยังเล่นเกมสูงไล่กดดันแต่ความเสี่ยงก็คือถ้าหลุดแล้วมันพังครับแล้วมันก็เป็นแบบนั้นแจ็คสันกองหน้าจากเซเนกัล สองหนึ่ง ฮะห้านาทีต่อมา สองสอง ครับแต่ล้ำหน้าอีกแล้วและเมื่อคุณจบไม่ได้ตัวคุณเนี่ยแหละครับจะจบเองช่วงทดเจ็บแจ็คสันจัด สอง สาม หนึ่ง และสามนาทีต่อมาหลอกจะให้ก่อนจัดไปแจ็คสันจัดสามได้บอลกลับบ้าน CheLsea บุกชนะ Spur สี่หนึ่ง ครับในเกมที่มีสองใบแดงและอีกห้าประตูที่กรรมการไม่ให้นะฮะ Spur แพ้นัดแรกใน season หล่นมาที่สองตามแมนซิตี้อยู่แต้มเดียวครับส่วนสิงห์เชลตอนนี้ก็พุ่งมาอยู่อันดับที่สิบนะครับถ้าดูตารางแบบนี้แชมป์ว่าแชมป์ปีนี้ไม่พ้น หนึ่งถึงสี่ ฮะ พี่น้องจำรูปต้มยำกีฬาผมได้ไหม คุณจะเห็นรูปของนักบาสที่ประสบความสำเร็จที่สุดคนหนึ่งก็คือไมเคิลจอร์แดนซึ่งยุคทองของชิคาโกบูลส์ตอนนั้นเนี่ยคุมทีมโดยฟิลแจ็กสันครับแต่ฟิลแจ็กสันบอกว่ามาวันนี้เนี่ยไม่ดูบาสอาชีพไม่ดูกีฬาอาชีพเพราะมันการเมืองเกินมันไม่ใช่แค่บาสแต่การเมืองตอนนี้ได้ขยับเข้ามาในการประกาศผลรางวัลฟุตบอลที่คนสนใจมากที่สุดบอลทองคำอาจมี Corruption บอลทองคำเนี่ยซึ่งเมสซี่ได้ไปสมัยที่แปดตอนนี้มีสองข่าวครับที่เราต้องรอการยืนยันนะฮะหนึ่งก็คือนักเตะที่ได้เงินเดือนมากที่สุดใน Premier League เควิน เดอบรอยเนอร์ให้สัมภาษณ์ว่างานบอลทองคำไร้ความน่าเชื่อถือผู้จัดเนี่ยจงใจปล่อยข่าวว่าเมสซี่จะได้ก่อนวันงานถึงเจ็ดวันเพื่อจะเอากระแส ถ้ารางวัลมีความขลังบวกยุติธรรมเนี่ย ฮาแลนด์ควรชนะมากกว่าเขาชนะทุกแชมป์แต่สุดท้ายได้แค่ที่สองหลายคนก็สงสัยทำไมไม่เห็นผมในงานทั้งทั้งที่ผมได้ที่สี่ผมไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งของการโกง Corruption ครั้งนี้ ฮาแลนด์กองหน้าก็ให้สัมภาษณ์ครับว่าผมยิงได้มากกว่า ห้าสิบ ประตูเป็นทั้งแชมป์ลีกอังกฤษบอลถ้วยและบอลยุโรปแต่ก็ยังไม่ดีพองานประกาศผลรางวัลบอลทองคำไร้ความขลังและจากนี้เป็นต้นไปผมจะไม่มาร่วมงานอีกต่อไป สุดท้ายพี่น้องเราต้องคอวยคอวยคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับตอนนี้ต้องเช็คกันให้ละเอียดนะครับว่าสองคนนี้พูดแบบนี้จริงไหมของ The Boyner มีน้ำหนักครับเพราะว่าในวันงานเนี่ยไม่เห็นเขาเลยแต่ของฮาแลนด์เนี่ยตอนนี้เขากำลังลือกันว่าอาจจะเป็นข่าวลือส่วนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกของจริงนะครับซึ่งเรื่องนี้ ChampJudPai เนี่ยเห็นใจคนที่ไม่ชนะนะแล้วก็คิดว่าคำตอบที่ดีที่สุดมาจาก Twitter หรือว่า X และคำตอบที่ดีที่สุดมาจากโพสต์นี้ครับนี่คือวินาทีตัดสินบอลทองคำเป็นรอบชิงบอลโลกระหว่างอาร์เจนฝรั่งเศสซึ่งก่อนจะจบเกมไม่กี่วินาทีถ้าช็อตนี้โคโลคนซ้ายยิงเข้าเนี่ยฝรั่งเศสจะเป็นแชมป์โลกและเอ็มบัปเป้ก็อาจจะได้บอลทองคำแต่เมื่อมาร์ติเนสโกอาร์เจนคนขวาเซฟได้จนต้องไปยิงจุดโทษซึ่งสุดท้ายอาร์เจนชนะเมสซี่ก็ได้บอลทองคำเราจะเห็นครับว่าผู้ชนะถูกตัดสินโดยคนที่ไม่มีวันชนะสองคนสำคัญที่ชี้เป็นชี้ตายในรอบชิงยังไงก็ไม่มีทางชนะมันเหมือนรางวัลคนดังมากกว่าคนดีแฟร์ไม่แฟร์คิดกันเองเม้นมาได้นะจ๊ะ วันนี้ผมต้องถอนคำพูดครับสมัยก่อนผมเคยบอกว่า คนที่ไม่ได้เล่นกีฬาเนี่ยไม่ควรจะมาเป็นนักวิจารณ์แต่เราควรที่จะฟังคนที่อย่างน้อยเคยเป็นนักกีฬาอาชีพเคยเป็นโค้ชอาชีพแต่ปรากฏว่าทฤษฎีนี้ใช้ไม่ได้แล้วและคนที่พูดไม่ใช่ผม คนที่พูดคือ คนนี้ฮะ สลาตัน สลาตันอิบราฮิโมวิชครับตำนานกองหน้าชาวสวีดิชเคยพูดในหนังสือพุ่งพล่านอะดรีนาลินว่าผมไม่เคยอ่านหนังสือพิมพ์หรือว่าดูรายการกีฬาเลยเพราะว่าพวกที่ไม่เคยเล่นและพูดเยอะพวกนี้ไม่รู้จริงส่วนพวกที่เคยเล่นแล้วเนี่ยก็มีไม่น้อยที่หิวแสงดังนั้นรายการเดียวที่ผมดูก็คือพยากรณ์อากาศเพราะมีโอกาสจะใส่สีตีไข่น้อยสุด ซึ่งข่าวใหญ่สุดเนี่ยในยุโรปก็คือบอลเยอรมันครับที่ทีมเสือใต้บาเยิร์นบุกชนะดอร์ทมุนด์ สี่ศูนย์ นะครับทำให้บาเยิร์นตอนนี้รั้งที่สองตามหลังเลเวอร์คูเซนซึ่งคุมทีมโดยชาบีอลอนโซนี่ก็เป็นอดีตนักเตะบาเยิร์นเรอัลมาดริดและก็ลิเวอร์พูลก็ตามเลเวอร์อยู่สองแต้มครับส่วนดอร์ทมุนด์ก็อยู่ห่างๆที่สี่นะฮะบาเยิร์นเนี่ยมีประเด็นทุก week ครับชนะน้อยก็โดนกัดเสมอก็โดนซัดแพ้ก็โดนเละเพราะว่าก่อนหน้านี้เพิ่งโดนซาบรุกเคนทีมในดิวิชั่นสามเนี่ยเขี่ยตกรอบสองบอลถ้วยนะครับซึ่งอดีตนักเตะที่ผันตัวมาเป็นนักวิจารณ์ทั้งโลธามัตเทอุส กัปตันทีมชาติเยอรมันที่เราเคยสัมภาษณ์ แล้วก็ดิดี้ฮามันที่เคยเล่นให้กับบาเยิร์นและลิเวอร์พูลก็จัดหนักครับ ทั้งๆที่มาเทอุสเองเนี่ยก็ไม่เคยเป็นโค้ชที่ประสบความสำเร็จ ส่วนฮามันเนี่ยต้องบอกเลยว่า พังนอกสนามหลายครั้งนะฮะ มีคดีเมาและขับถึงขนาดโดนปรับ หนึ่งแสน บาท แล้วก็ห้ามขับรถ หนึ่ง ปีกับ สี่ เดือน แถมเจ้าตัวก็ยังยอมรับนะครับว่าติดการพนัน เป็นการตอกย้ำครับว่าคนที่มีปมด้อยเนี่ยชอบวิจารณ์ไปทั่วนะฮะ แต่คนที่ดีจริงเนี่ยจะเชื่อว่าคุณไม่มีวันถูกวิจารณ์จากคนที่ดีกว่า ขยันกว่า หรือเก่งกว่า เพราะเทพจริงๆจะไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้าน แต่จะใส่ใจที่จะพัฒนาตัวเองมากกว่า โทมัสทูเคิลโค้ชของบาเยิร์นก็คงเห็นนะฮะว่าเพิ่งชนะดอร์ทมุนด์มา สี่ศูนย์ ก็ขอต่อกลับหน่อย ผมถูกถามเรื่องที่ทั้งมาเทอุสและก็ฮามันวิจารณ์งานผมมาตลอด ผมเป็นพวกไม่ใช้ปากทำงาน ผมใช้ผลงานพิสูจน์ชัยชนะ สี่ศูนย์ บุกไปชนะดอร์ทมุนด์ถึงบ้าน คือคำตอบพวกนักวิจารณ์ ผมขอพูดเท่านี้ พอคือพอ เพราะว่างานที่ผมทำอยู่ยุ่งพอแล้วนะ แค่เรื่องตัวเองอะพอแล้ว ซึ่งเรื่องนี้หนึ่งในผู้จัดการที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกโจเซ่มูรินโญ่ที่ปัจจุบันคุมหมาป่าโรม่าในอิตาเลีย ทีมที่เสื้อหล่อที่สุดทีมหนึ่งนะครับ เพราะว่าสีนี่ รวมถึงไม่มีสปอนเซอร์เนี่ยเคยพูดไว้ว่าผมคิดว่าผมทำบุญนะ ผมว่าผมเลี้ยงดูพวกนักวิจารณ์นะ เพราะว่าถ้าไม่มีคนเก่งมีสีสันอย่างผมเนี่ย ไอ้พวกเก่งแต่ปากมากๆ จะหาอะไรกิน เขาก็ต้องด่าผมเพื่อมีงานทำไง <laughs> สรุปครับพี่น้องฮะ คนที่มีสื่ออยู่ในมือเนี่ยปรับนิดเดียวครับ ปรับตัวเองจากนักวิจารณ์ จากว่าจากด่าจากวิจารณ์มาเป็นนักวิเคราะห์ แบบนี้จะดีกว่าครับ เพราะว่ามาพูดมาสรุปตอนบอลจบอ่ะ ใครก็ทำได้ และพฤหัสนี้เที่ยงคืนฮะ เราจะพาคนรักเมสซี่กลับบ้านและแฟชั่นไทยดังไกลถึง Premier League คืนพฤหัสนี้ครับ จะพาไปดูช็อตเด็ดพาคู่ชีวิตเมสซี่กลับบ้าน ซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีที่สุดก็คือกีฬาครับ ไม่มีใครในโลกใช้แฟชั่นแบบไทยผสมผสานกับแฟชั่นในวงการฟุตบอลได้เทพเท่าจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้พฤหัสนี้เที่ยงคืนเจอกันช่อง สามสิบหก
แชมป์จัดไป
ใครใช้ซิมทรู ดูคลิปไฮไลท์ และคลิปพิเศษจากพรีเมียร์ลีก ฟรีคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ หรือสแกนได้เลย